ต้นทุเรียนเด้อ ต้นทุเรียน พ่อออกแม่ออก มาขุดเอาเด้อ ต้นทุเรียนเด้อ 20-30 ต้น มีแต่ต้นใหญ่ๆ ฟ้าวขุดแล้วก็เอาไปไว้ไฮ่ไว้นาเฮา มาขุดเอา ไผสิเอามาเอาเลย อาจารย์ซื้อมาไว้ มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่กำลังใหญ่ กำลังสิเป็นหน่วย มีอยู่ 20-30 ต้น มีแต่ต้นใหญ่ๆ มาขุดเอาเด้อ ไผสิเอามาเอา มาเอา อาจารย์อนุญาต ไผอยากได้เอาไปปลูก เอาไปปลูกนาเจ้าของเลย กำลังใหญ่ กำลังแตกหน่อแตกแขนงใหญ่คักแล้ว มาเอาเด้อ ไผอยากได้มาเอา มาเอา เพราะว่าออกพรรษาอาจารย์บ่ได้อยู่แล้ว บ่ได้อยู่แล้ว ไผสิเอาไปปลูกก็มาเอาไปปลูก <coughs> ไผสิเอามาเอาไปปลูกเด้อ มาขุดเอา ขุดเอา มาขุดเอา ขุด ขุดกว้างๆ อย่าให้มันถืกฮากมัน ขุดกว้างๆ โพ้นมีแต่ต้นใหญ่ๆ โอ้ย เพียงคอก็มี แตกหน่อแตกกิ่ง ไอ้หมอนทอง กิ่งกระโดง กิ่งกระโดง มีแต่ต้นใหญ่ๆ ญาติโยมไผสิเอาต้นทุเรียนมาเอาเด้อ มาขุดเอา อาจารย์ให้ฟรีๆ ให้ฟรี ให้ฟรี ต้นทุเรียนมีแต่ต้นใหญ่ๆ พี้ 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 <coughs> ไผมีวิธีขุดเอาก็มาขุดเอาเลย มาขุดเอา เอาไปไว้ไฮ่ไว้นาเฮา เกิดมันติดก็ปีสองปีก็เป็นหน่วยแล้วเด้ <coughs> เอาไว้มันก็บ่มีผู้ดูแล เพราะว่าอาจารย์ก็สิได้ออก บ่ได้อยู่ ก็สิได้ไปออกพรรษานี่ อาจารย์ก็สิไปอยู่วัดเจ้าของแล้ว ที่เจ้าของ ไป ก็สิได้ไปสร้างวัดสร้างหยัง ก็สิได้รื้อออกขนออกให้เบิด ของอันใดที่อาจารย์เฮ็ดไว้ก็สิได้ ต้นทุหลอกทุเรียน ก็สิมอบให้พ่อออกแม่ออกสู่ผู้สู่คน ไผอยากได้มาขุดเอาเลยเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้จนออกพรรษาแล้ว ไผสิเอาฟ้าวมาเอาก่อน เดี๋ยวมันสิแห้งก่อน คันดินแห้งแล้วมันสิขุดแล้วมันก็สิตาย นี่เด้อ ต้นสามรากก็มี ซื้อมามีแต่ต้น 2,000 ต้นละ 2,000 ที่อาจารย์เอามา ก็ได้ปีหนึ่งแล้ว นี่มันก็ใหญ่คักแล้ว แตกกิ่ง แตกกิ่งก้าสาขาน กิ่งก้าน มาเอาโลด มาเอาโลด ไผสิมาเอาก็มาเอา อนุญาต อนุญาต ก่อนที่อาจารย์ยังอยู่อยู่นี่มาเอา คันอาจารย์ออกไปแล้วมาแตะต้องของเพิ่นบ่ได้ ตอนอาจารย์อยู่อยู่นี่ไผสิเอาก็มาเอาโลด มาเอาไป คือออกพรรษา อาจารย์บ่ได้อยู่นำแล้ว เท่านี้เด้อ ไผสิเอาก็มาเอา ไผก็มาเอา ไผอยากได้มาขุดเอา เอา สาธุ สาธุ